สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้านะครับมื้อนี้ มีวัวงามนะครับวัวดีมาให้พี่น้องรับชมครับเกรดพรีเมียมนะครับตัวนี้ เรื่องความงามบ่มีหม่องติครับพี่น้องครับ นะครับบรามัน อ่าลูกกระทบนะครับติดหูมาเล็กน้อยนะครับใบหน้าโด่งพอสมควรนะครับพี่น้องครับงามพอสมควร นะครับเหมาะสำหรับทำแม่พันธุ์แม่บล็อกนะครับพี่น้องครับท้องนะครับเจ็ดเดือนเข้าแปดเดือนนะครับตัวนี้ผสมเจ้า kf สามสิบเอ็ด นะครับมีใบพร้อมหลอดนะครับพี่น้องครับ ลักษณะดีครับเหมาะสำหรับเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บล็อกครับพี่น้องครับ ครบเครื่องเรื่องโบสนะครับใบหูโบสนะครับแข้งขาโบสเครื่องโบสกกหางใหญ่นะครับ อ่ากกหางใหญ่หางเป็นพวงงามดีครับพี่น้องครับ บั้นท้ายกว้างดีนะครับพี่น้องครับกกหางนี่ถือว่าเด็ดมากๆนะครับตัวนี้ร้อย ห้าสิบบวกนะครับร้อยห้าสิบบวกอาจถึงหกสิบได้นะครับ ยืนสวยเลยนะครับพี่น้องครับ มีซีเต่านมนะครับมีซีเต่านะครับมีซีติงหนังเองนะครับ นางหนาซายใหญ่นะครับ เหมาะสำหรับทำแม่พันธุ์แม่บล็อกกันเลยนะครับ หน้าติดโบสมานะครับขอบตาดำนะครับ มีใบพร้อมหลอดนะครับผสม kf สามสิบเอ็ด ครับพี่น้องครับ กำหนดคลอดนะครับวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับหกสิบสี่นะครับ ใบพร้อมหลอดนะครับ สวยครับพี่น้องครับงามดีนะครับตัวนี้ บ่มีขาทกขาถอนครับพี่น้องครับ มั่วบ่ค่อยได้ออกคอกนะครับ นี่อาบน้ำให้เขานะครับบ่มีด่างจักหม่องครับพี่น้องครับตัวนี้ บ่มีด่างจักหม่องนะครับ ปกติสีแดงอยู่แล้วนะครับแต่ว่า อาบน้ำให้เขาจักหน่อยนะครับพี่น้องครับ บ่มีด่างนะครับกะโหลกสวยนะครับ พี่น้องเบิ่งเอาครับ วัวสาวนะครับท้องแรกนะครับสาวท้องแรกครับพี่น้องครับ เชื่องนะครับเชิดดีเพิ่นว่านะครับเชิดดี แผ่นหลังกว้างนะครับพี่น้องครับแผ่นหลังกว้างดีนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับแดดแห้งเกินไปนะครับพี่น้องครับ แดดแห้งเกินนะครับ สวยงามครับพี่น้องครับสวยงามนะครับ พี่น้องสนใจครับผมโทรมาสอบถามครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับราคา ที่ นะครับเกษตรกรหรือว่า สมาคมคนฮักงัวงามนะครับสามารถจับต้องกันได้นะครับ สวยเลยนะครับยืนเชิดดีนะครับตามกระชองเดิมพันวานะครับ สนสนใจโทรมาสอบถามครับบริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับ มีบริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับบวกค่าจัดส่งกิโลละสิบห้าบาทนะครับพี่น้องครับ อยู่ใกล้ส่งฟรีนะครับ อยู่ใกล้ส่งฟรี นะครับ หนึ่งร้อยโลนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสองร้อยโล สามพัน บาทนะครับมีบริการรับส่งนะครับทั่วประเทศนะครับ เนี่ยสวยมากๆนะครับเหมาะสำหรับทำแม่พันธุ์แม่บล็อกกันเลยนะครับ ตัวนี้ย้ำอีกรอบนะครับผสม เค เอฟ สามสิบเอ็ด ครับพี่น้องครับ สุดยอดสุดยอดพ่อพันธุ์นะครับจากสหรัฐอเมริกานะครับ หนังหนาซาใหญ่นะครับ โอ้ ผลผลิตออกมา สวยแน่นอนนะครับ แม่บล็อกงามขนาดนี้นะครับ ห่างหายไปโดนครับพี่น้องครับบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยช่วงนี้นะครับ เนื่องด้วยเกี่ยวเข่าครับพี่น้องครับเอาเข่าขึ้นเล่านะครับช่วงนี้ ขอบพระคุณลูกค้าทาง ศรีขอระภูมินะครับส่งมามือว่านนี้นะครับ อ่าบ่ได้นำภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องรับชมกันนะครับ ลูกค้าฝั่งศรีขอรภูมินะครับผู้จ่ายเงินอยู่ปราจีนบุรีนะครับ อ่าตัวนี้ราคาน่าสนใจครับพี่น้องครับเปิดราคาใต้คลิปนะครับลึงสวยใช้ได้นะครับ บันทายยิ่งใหญ่กว้างๆแบบนี้นะครับ กกหางนี่ ว่าแม่นหาตัวจับได้ยากครับพี่น้องครับ เรื่องเม็ดสีไม่ต้องห่วงเลยนะครับเม็ดสีนี่บ่มีหม่องด่างจักหม่องครับพี่น้องครับ บ่มีขาทกขาถอนครับ วัวเพิ่งได้ออกคอกนะครับพี่น้อง เอา สนอกสนใจครับผมจดเบอร์โทรให้ท่านครับ ให้เร็วนะครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับพี่น้องครับ เนื้อหนังมังสาต้องยกให้เขาครับพี่น้องครับ วัวงามจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ ตอนนี้มีเข้าใหม่ครับสองตัวนะครับวัวสาวพร้อมผสมทั้งสองนะครับตัวหนึ่งได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับอีกตัวหนึ่งเป็นสาวหัวโล้นกำเนิดนะครับโล้นกำเนิดเม็ดสี ไม่ต้องห่วงนะครับพี่น้องครับบ่มีด่างจักโตครับ รอติดตามนะครับคลิปต่อไปนะครับมีสองตัวราคาย่อมเยานะครับพี่น้องครับราคาย่อมเยาเกษตรกรเนี่ยสามารถจับต้องกันได้นะครับเกรดวัวงามพรีเมียมนะครับ พรีเมียม เน้นย้ำกันนะครับติดตามไว้ครับพี่น้องครับอีกสองคลิปนะครับมีมีอีกสองคลิปนะครับที่ลงพี่น้องรับชมนะครับ ราคาไม่ถึงแสนนะครับไม่ถึงแสนนะครับ แต่ว่าเกรดคุณภาพดีมากๆนะครับเห็นผลผลิตแล้วหนึ่งตัวนะครับ เอาพี่น้องครับสนใจสนใจครับย้ำเบอร์โทรซื้อหนึ่งรอบก่อนจบคลิปนะครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับศูนย์ หก สี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก มีบริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับบวกค่าจัดส่งกิโลละสิบห้าบาท นะครับ บริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ตัวนี้เน้นย้ำอีกสักหนึ่งรอบครับเป็นวัวสาวท้องแรกนะครับผสม kf สามสิบเอ็ด นะครับนมมีสี่ติ่งนะครับเครื่องโบดกกหางใหญ่นะครับแข้งขาใหญ่เนื้อหนังมังสาดีครับน้องครับ หนังหนาสายใหญ่เพิ่นวานนะครับเม็ดสีเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับบ่มีด่างนะครับบ่มีแป้วจักหม่องครับพี่น้องครับ ลูกกระทบนะครับติดหูมาเล็กน้อยนะครับครบเครื่องเรื่องโบสนะครับลึงกำลังสวยเลยนะครับ งัวทองเจ็ดเดือนครับพี่น้องครับเปิดราคาใต้คลิปนะครับบริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ข้อมูลประมาณนี้ครับเรื่องราคาโทรมาสอบถามได้ครับเปิดราคาใต้คลิปนะครับสนใจสนใจ ย้ำเบอร์โทรครับศูนย์หกสี่สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหกนะครับศูนย์หกสี่สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหกบริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ยืนสวยเลยนะครับ ยืนสวยเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรครับพี่น้องครับให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศการเล็มหญ้ากันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเกษตรกรท่านใดนะครับมีแปลงหญ้าหรือว่า มีพื้นที่นะครับเพียงพอสำหรับการเลี้ยงวัวนะครับ วัวสวยก็ไม่จำเป็นต้องเน้นหัวอาหารนะครับงัวงามก็บ่จำเป็นต้องลงทุนหลายนะครับพี่น้องครับซื้อแตะโตเขาก็พอแล้วนะครับมีแปลงหญ้าหรือว่ามีพื้นที่ เหลืออยู่บ้านนะครับอยากได้วัวงามวัวสวยนะครับประดับบารมีนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ รับชมกันไปเรื่อยๆครับ นะครับพี่น้องผู้ลางคนนะครับอาอาจจะ ว่า วัว ลงแล้วนะครับช่วงนี้วัวลงหรือว่าวัวแพงขายไม่ได้นะครับผมยืนยันว่าไม่จริงนะครับพี่น้องครับ ยืนยันว่าไม่จริงถ้าวัวคุณสวยจริงนะครับขายได้ทุกราคาแน่นอนครับ ถ้างัวงามอีหลีจังไดก็ขายได้ครับพี่น้องครับ คนชอบจริงๆก็มีนะครับพี่น้องครับ เล็บหญ้าเป็นครับพี่น้องครับแต่ว่า ไม่ได้ออกคอกซะส่วนมากนะครับ เน้นย้ำเบอร์โทรก่อนจบคลิปครับศูนย์หกสี่สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหกนะครับพี่น้องอยากได้งัวร้อยขุนนะครับหรือว่างัวโคมแม่ลูกนะครับโทรมาสอบถามได้เบอร์เดียวกันนะครับหรือว่าพี่น้องอยากขนย้ายวัวนะครับจากบุรีรัมย์ไปทุกพื้นที่นะครับกิโลละสิบห้าบาทนะครับพี่น้องครับเรามี รถบริการรับส่งนะครับทั่วประเทศไทยนะครับ กะ ครับได้ครับได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรครับ นะครับยาวพอสมควรขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับแฟนคลับทุกภาคส่วนนะครับนายต้นกล้ากลับมาขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบพระคุณพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณพี่น้องซอยกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนายต้นกล้า ช่องน้อยๆนะครับน้องใหม่ในวงการวัวนะครับได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับให้พี่น้องรับชมนะครับพี่น้องครับบ่ถูกใจก็จังใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนำกันแล้วกันเด้อนะครับบางถ้อยคำนะครับอาจจะบ่สุภาพนะครับหรือว่าบ่ถูกใจนะครับพี่น้องบางสิ่งบางอย่างนะครับบางคำพูดนะครับของนายต้นกล้าบางอันอาอาจจะ บรรยายนะครับไม่ค่อยถูกหูสักเท่าไหร่นะครับขอโทษขออภัยพี่น้องนำนะครับเมียนเข้ามาให้กำลังใจหรือว่าแนะนำกันได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ